เมนูขนมหวานวันนี้ พายแอปเปิ้ลไอศครีมกะทิสดค่ะนั่นแหละเอาข้างล่างนั่นแหละหล่น หล่นหล่นลูกสวยดี เห็นไหมคะ สีเบียงเอามามีวิ่งแล้วค่ะพี่น้องคะ มามีชอบนะคะมาเก็บลูกปอม ลูกปอมก็คือลูกแอปเปิลค่ะเราจะไปเก็บทางนู้นกันนะคะนี่อยู่สูงสูงนี่ค่ะเรามาช้าไปหน่อยนะคะเพราะว่ามีคนเก็บไปเยอะแล้วค่ะ นี่มีคนเก็บไปเยอะแล้วปกติจะดกมากเลยนะคะ อุ้ยหล่น วันนี้มามีเอากันนี่เหลืองๆเออ เหลืองๆอุ้ย ดูลูกหล่น หล่นก็สวยอยู่นะดู โอ้ สดสดค่ะสดสด มามีมามีอิโทเวียมันดิบเกินไปไม่เอา ค่ะ
Oui, mais elles mûrissent, hein.
อิโทเวีย เอ้า
Elles mûrissent. On prend quand même ça va.
มามีบอกว่าไม่ เป็นไรเดี๋ยวเอาไปบ่มเอาพะนะ
On prend par terre.
เออปักแต่สีเบียงมามีนั่นแหละเอาข้างล่างนั่นแหละหล่น หล่นหล่นลูกสวยดี เห็นไหมคะ เอาหล่นนี่แหละ ไม่เป็นไรสะอาดอยู่ดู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 มามีดูอ๋อเน่า
Mais celle-là, j'arrive pas à la voir.
นี่นี่นี่ก็สวย เอาไปมาแล้วไม่เก็บบนต้นแล้วนะคะนี่เห็นไหมเพิ่งหล่น เก็บบนต้นแล้วลูกเขาเล็ก แล้วมามีนะมามี เอาไปมาเราเก็บอยู่บนดินแล้วค่ะ บนดินสวยกว่านะคะ เรามาช้า เราน่าจะมาเร็วกว่านี้นะคะ เขาเปิดให้เก็บมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยตรงต่ำๆก็เลยไม่ค่อยดกหรือว่าเขาหล่น เฮ้ยมามีมามีเนี่ย
Allez, c'est parti.
เห็นไหมเก็บเลย เอาลูกเหลืองๆเอ้ยอย่าโยนสิลูกถ้าโยนมันจะดำ
Non, prends tout.
นี่นี่
Oh là là, maman, regarde là.
เหลืองๆข้าง บน ข้างบนเหลืองๆหนูน่ะ อุ้ยก็เป็นตาหักแหละ เอามาชิมสิลูกชิม
Il y a des pesticides, maman.
ชิมก่อน ฮะ
Faut pas croquer.
ทำไมล่ะ
Il y a des pesticides. Papa, il faut pas les croquer, là.
เก็บ นี่สนุกสนานมากเลยค่ะ ถ้าจะชาได้ไป
Sont bonnes.
ข้างบน
Elles sont sucrées.
Tiens.
เหลืองสวย เหลืองนี่นี่นี่ พี่น้องขาลูกหล่นสวยกว่าอยู่บนต้นเนี่ยนะคะนี่เขาเพิ่งหล่น เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก มันมีที่เรากัน
Ah ouais.
เห็นไหมนี่
Elles sont belles, hein?
ซองเบล่ะสวยกว่าบนต้นอีก ราคาไม่แพงนะคะถ้าเกิดมาเก็บจากสวน โลละเจ็ดสิบซังทิมค่ะประมาณเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบบาทเหรอ โลละประมาณยี่สิบบาท นี่อย่าล้ม
Elle tombe.
Non, c'est pas abîmé.
เบสปะ
Laisse pas, maman, tu l'as bien prise à ramasser un livre.
นี่ นี่ลูกมันเน่าหรอลูกนั่น
Maman, pourquoi tu l'as pris celle-là?
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เอา
Voilà.
อร่อยไหม
Celle-là.
ป้าครับเดี๋ยวล้ม จับก่อน กดแกล้มค่ะก็มี
Maman,
จ้า
regarde.
อุ้ยสวยมากเลยลูกลูกเบลเลอร์เลย เออ อืออู้ได้ค่ะ นี่หล่นก็เต็มหนึ่ง
Je pas le
อืม
Mais ça, ça ne prend pas.
หวาน
C'est bien tu dois le
Oh, oh, elles sont plus grosses. On en prend combien en fait?
Combien tu vas en prendre de kilos, Maï?
On en a beaucoup.
แล้วก็
Si tu veux.
นี่นะ
Et moi, je pense que je vais
อืม
Oui.
สองอึ๊บ
Attends.
ต่อไปไม่เอา
Pardon.
Eh ben.
Elle est haute, hein. Aïe, aïe. Deux, trois.
Eh, tu as pas, tu as pas serré, bravo.
เอ อเก่งมากไหนไหนดูสิให้มันเอา ยากจัง
C'est ça quand tu fais du basket, hein?
เออสวยดีเอาเลยลูกเอาลูกเหลืองๆนะ
T'as vu des gens qui viennent?
อืม เอาเอาไปตำก็อร่อยนะคะนี่เอาไปตำ เอาลูกดิบไปตำ อ๋อ นี่ไหมลูกใหญ่ๆนี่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  อุ้ยนี่มามีมามีมามี
Oh, ça, elles sont belles, ça.
อืม หยิบเลย เฮ้ย นี่ โอ้ยหล่นหล่นหล่น โอ้
Mais
นี่ก็ไปนู่นลูก ไปเยอะแล้วนะ ชอบลูกเล็กๆนะคะนี่ ลูกเล็กๆกรอบๆออกเหลืองๆอร่อยเอาไปตำเดี๋ยวจะไม่จะหาลูกแบบดิบๆไปตำ ไปทานกับ โอ้ยหล่น น้ำพริกกะปินะคะนี่ กรอบๆก็โอ้แต่
Bisous, à bientôt. À bientôt, Rita.
เอาว่า มาดามบอกว่า รู้สึกใจหายเห็นแอปเปิลตก เต็มดินแบบนี้
Regarde cet arbre, Alice, il est beau.
ค่ะ รู้สึกใจหายเสียดายอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหล่นเต็มดิน เห็นไหม นี่ เขาเพิ่งหล่นนะคะ หล่นเต็มดินพี่น้องคะ เสียดายมากเลย นี่เราก็จะแบ่งให้มามีแบ่งให้ จารอมแล้วก็แม่ของจารอมด้วยนะคะ
Ouais, il chercher. Moi, je...
ล้นล้นล้น พี่น้องคะ บางทีเขาก็ช้ำนะคะ มีช้ำหน่อยนึงค่ะ วางแรงเกินไปนะคะ โอ้ย สอด <laughs> สอดออกจากถุง เอาไว้ในห้องเก็บของนะคะ อากาศจะเย็น เก็บไว้อุ้ยได้หลายเดือนเลยค่ะ โอ้ยล้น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 โอ้ย ย่านแต่ล้นกับล้นเนาะ น้องค่ะ ถ้าเกิดเราไปตั้งแต่เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่เราจะได้แต่ลูกแบบนี้ค่ะ ลูกโตๆสีเหลืองนะคะ อันนี้เราไปช้าค่ะพี่น้องคะจนเขาจะปิดสวนแล้วค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะปิดสวนแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักค่ะ ถ้าฝนตกหนัก คนก็จะไม่ค่อยมาเก็บกัน เพราะว่าจะมีโคลนนะคะ จะเป็นขี้ตมนะคะ พี่น้องคะติดโคลนโคลนติดรองท้องรองเท้านะ คนก็ไม่อยากมาเก็บ เขาก็จะปิดสวนแล้วค่ะ ส่วนลูกเล็กแบบเนี้ยเขียวๆแบบเนี้ยยังไม่เก็บมาทำไม นี่ค่ะ อร่อยค่ะ กรอบอมเปรี้ยวอมหวานนะคะยังไม่จะเอามาตำค่ะ เอามาตำเอามายำเอามาทานกับพริกเกลือนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยแซ่บแอปเปิลเยอะๆแบบนี้นะคะยายไหมก็อยากทำพายแอปเปิลค่ะ จะใส่แอปเปิลเยอะๆนะคะ จะใส่ไส้เยอะๆค่ะ ขาดกุ้งแห้งค่ะ ลืมใส่กุ้งแห้ง <laughs> หวานอมเปรี้ยว หอมกะปิ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า ใครมีผงอบเชยก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ หน่อยนึงเพิ่มความหอมค่ะ แป้งข้าวโพด จากนั้นนำไปอบประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แอปเปิลของเราสุกแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปอบในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ พายแอปเปิลก็สุกแล้วนะคะ เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ พายแอปเปิลร้อนๆ นี่รอให้เย็นก่อนนะคะ อืม เป็นตาแซ่บแท้ น้องจ๋าหอมหอมค่ะ น้องขาดูหน้าตาพายแอปเปิลหรือว่า tarte aux pommes นะคะ ที่ชาวฝรั่งเศสเรียกกัน จะดูข้างๆสิ สุกไหม สุกดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูกันเลยนะคะ อืม แอนแอน น่าทานมากเลยนะคะ ชิ้นเบอร์เรอร์ นี่ ใส่ไอศครีมก้อนหนึ่งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่อะไรอีก เมนูขนมหวานวันนี้ พายแอปเปิลไอศครีมกะทิสดค่ะ เห็นแบบนี้คิดถึงปู่กับย่านะคะ คิดถึงแม่วิไลที่บ้านคอนศักดิ์ด้วยค่ะ แต่แม่ของยายไหมทานไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเป็นเบาหวานนะคะ คุณหมอให้ลดน้ำตาล เราทาน tarte aux pommes ด้วยกันนะคะ
On peut pas le prendre, mange comme ça. Moi, je préfère manger comme ça.
อร่อยนะลูกนะ
Mmh, trop bon.
Mais ça a beaucoup le goût de pomme.
Ah bon?
ไม่ใส่ปอมเยอะไง ไม่ชอบไส้เยอะ
Tu m'étonnes.
อืม
Mmh, trop bon.
อร่อยนะป๊าป๊า
Mmh.
แซ่บ
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากมากครับ Mmh. Trop bon. Mmh. D'accord.
พี่น้องคะของปู่กับย่านะคะ คนละกล่องอันนี้ของคุณแม่ของเจรอมค่ะ
Donc j'ai pas besoin.
ช่วงบ่ายวันนี้คุณย่ามีนัดหมอนะคะ ไอ้บุญถึงก็เลยขับรถไปส่งค่ะ คุณปู่ทานอย่างอร่อยอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณปู่บอกว่าเป็นพายแอปเปิลที่อร่อยที่สุดในโลกเลยไม่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มไม่หุบเลยค่ะ ยายไหมแวะเอาขนมหวานมาให้คุณปู่นะคะ ปู่แม่ย่าไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวยายไหมจะมาล้างถ้วยให้ดีกว่า เพราะว่า ปู่กับย่า ดูเหนื่อยๆนะคะ ปู่ย่าช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ พี่น้องคะ ยายไหมบอก เอฟ ซี ปู่กับย่าไว้นะคะ เห็นถามไถ่กันมาว่าปู่กับย่าเป็นยังไง ยายไหมกับไอ้บุญเถิงมาดูทุกทุกวันค่ะ วันละสองสามเวลานะคะ ว่างตอนไหน ว่างตอนไหนก็มาค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นของยายไหมเองค่ะ แล้วก็กล่องอีกสองกล่องนะคะยายไหมจะใส่ถุงเอาไปล้างที่บ้านค่ะ อันนี้ล้างน้ำเปล่าให้ปู่กับย่าก่อนเดี๋ยว ตอนเย็นจะเอาน้ำยาล้างจานมาให้ค่ะ ว่าปู่นี่ อันมันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่น้ำยาล้างจานนะคะ เป็นน้ำยาล้างทำความสะอาด
Caca. Câline. Mm.
ท้องป่อง ท้องป่องท้องโต
Et il est où le truc là?